กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมบีดครับผม ยังอยู่ที่ห้องห้องเดิม กูไม่ได้ไปไหนสักทีเนี่ย เออห้องยังไม่เสร็จนะครับผมโอเค ตามปกคลิปของผมเพื่อนๆไม่ได้คิดอะไรแปลกไปหรอกว่า เอ้ยมันมีจริงหรือว่าไอ้เรื่องนี้นะครับผมก็คือการสปอยหนังครับผมใช่สปอยหนังเรื่อง Black Widow ครับผมซึ่งหนังมันยังไม่เข้าโรงนะผมแล้วกูจะสปอยได้ไงนะครับผม ซึ่งบอกไว้ก่อนนะผมว่ารายการนี้ซึ่งเป็นรายการที่ผมจะเอาคอนเซปต์ของผมนะมามโนเองนะผมเป็นเรื่องของผมที่ผมคิดเองนะผมอารมณ์จะคล้ายๆแบบ what if นะครับผมถ้าเกิดนะครับผมอะไรประมาณนั้นนะผมเป็นจักรวาล BCU นะผม Beat Cinematic Universe นะผมกว่าจะดูเพ้อเจ้อไปเลยก็ได้นะครับผมแต่ผมฟังกูไว้ก่อนนะผมอยากเล่าเฉยๆนะครับผมเรื่องราวที่ผมจะ spoil นะผมเป็นเรื่องราวของ Black Widow นะผมที่จะเข้าโรงวันไหนกูไม่รู้ยังไม่ได้ดูตารางเลยสัตว์เออนั่นแหละครับผมซึ่งตอนนี้ก็ด้วยความอยากดูก็เลยมาทำ spoil เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับผมเนื้อหาทั้งหมดนี้เป็นการที่ผมคิดขึ้นมาเองนะผมเพื่อนๆไม่สามารถอ้างอิงกับอันไหนได้เลยนะผมไม่มึงไม่สามารถอ้างอิงกับใครได้เลยนะผมเพราะเป็นจักรวาล BCU คิดไว้ว่ามันคือ BCU ไม่ใช่ MCU นะผม BCU ครับผมใช่ BCU เรื่องราวของ Black Widow นะผมเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์ Civil War เลยนะครับผมนาตาชานะผมตอนที่เขาได้ออกมาจากคุกแล้วหลังจากที่โดนจับไปนะครับผมนาตาชายังไม่ได้ไปร่วมกับ 3 คนอย่าง captaim america แล้วก็ฟาลคอนนะครับผมเหมือนก่อนเริ่ม Infinity War นะผมที่จะมี 3 คนนี้ทำงานร่วมกันนะผมนาตาชายังไม่ทำงานตรงนั้นนะครับผมแต่เขาได้กลับไปที่บ้านเกิดของเขานะผมคือที่โซเวียตนะครับผมนั่นก็คือเขาเคยเป็นนักสายลับของโซเวียตมาก่อนนะผมเออใช่ แล้วเขาไปที่บ้านของเพื่อนเขานะผมเป็นเพื่อนเก่าของเขานะผมที่มีชื่อว่า Red Guardian นะผมเป็นตัวละครที่ให้นึกอารมณ์ว่าเป็น captaim america เวอร์ชันแบบรัสเซียโซเวียตอะไรประมาณนั้นนะครับผมเป็นตัวแดงๆนะผมซึ่ง Red Guardian นะผมเป็นคุณลุงแก่มากแล้วนะผมแต่ยังมีพลังยังมีการต่อสู้ที่ดีอยู่นะครับผมอะไรประมาณนั้นนะผมซึ่งเขาก็ได้มาทักทายRed Guardian เหมือนแบบคนที่ไม่ได้เจอกันนานๆผมขอเรียกคุณลุงRed Guardian ว่าลุงเรดนะกันนะครับผมไม่ใช่ Red Master นะไอ้สัตว์เออนั่นแหละนะครับผมซึ่งนาตาชาได้ทักทายคุณลุงเลสเสร็จแล้วนะครับผมเขาได้ไปทักทายเพื่อนสนิทอีกคนนึงครับผมซึ่งเป็นเพื่อนผู้หญิงของเขานะผมซึ่งเป็นทั้งเพื่อนและเป็นคู่แข่งในเวลาเดียวกันเลยนะผมก็คือเยลีน่านะครับผมซึ่งเธอได้รับการฝึกจากโปรแกรม Red Room เหมือนกันนะผมคือโปรแกรม Red Room คือโปรแกรมที่ฝึกการศิลปะการต่อสู้แขนงต่างๆในการที่จะเป็นสายลับการที่ให้จักรวรรดิโซเวียตอะไรประมาณนั้นสหภาพโซเวียตไม่ใช่จักรวรรดินะครับผมเออนั่นแหละซึ่งทั้งสองคนมีฝีมือค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากเลยนะผมแต่นาตาชาดูเหมือนจะเหนือกว่าสักเล็กน้อยนะครับผมซึ่งเมื่อคุยกันไปสักพักแล้วผมซึ่งคุยไปสักพักผมเยลีน่ากับนาตาชาก็เหมือนจะคุยเรื่องอะไรที่มันไม่ลงรอยกันนะผมจึงทำให้สองคนนี้ทะเลาะกันนะผมแต่ก่อนที่จะต่อสู้ผมก็ได้มีลุงเลสเนี่ยมาห้ามการต่อสู้ไว้นะผมเราจึงได้รู้ว่าผมว่าทั้งสองคนนี้ยังไม่ถูกกันสักเท่าไหร่ผมก่อนที่ตอนที่อยู่ในโซเวียตนะครับผมแล้วเยลีน่าก็ได้ถามนาตาชาว่านาตาชามาที่นี่ทำไมนะครับผมเพราะปกติก็ไม่น่าจะมาแบบมาเยี่ยมญาติปกติแล้วนะครับมาเยี่ยมเพื่อนปกติอยู่แล้วผมเพราะนาตาชาจะมาทีไรต้องมีภารกิจมาทุกทีผมซึ่งครั้งนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะผม เขาได้รับภารกิจจากกัปตันอเมริกานะผมว่าให้มาตามล่าตัว Taskmaster นะผมหรือ Taskmaster นะครับผมซึ่ง Taskmaster หนึ่งนะครับผมเป็นผู้สงสัยในการที่ร่วมกับบารอนซีโมในการระเบิดเพื่อลอบสังหารราชาแห่งวาคาน่าคือทีชาก้านะผมหรือพ่อของแบล็กแพนเตอร์นะครับผมซึ่งกัปตันอเมริกาได้สั่งให้แบล็กวิโดว์เนี่ยมาตามจับตัวของ Taskmaster ไปหรือไม่ก็ฆ่าทิ้งไปเลยนะครับผมเมื่อพูดเสร็จนะครับผมนาตาชาจึงขอความช่วยเหลือจากเพื่อนทั้งสองคนนะผมซึ่งเลกาเดียนให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับผมแต่เยลีน่าเนี่ยเหมือนจะไม่เอาด้วยนะผมเพราะว่าเธอมีน้องนะครับผมซึ่งทำงานกับ Taskmaster อยู่นะผมซึ่งถ้าเธอไปร่วมกับนาตาชาเพื่อกำจัด Taskmaster เนี่ยและถ้า Taskmaster รู้นะผมน้องของเธอจะ ตกอยู่ในอันตรายนะครับผมเพื่อนๆคงเข้าใจนะผมอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับผมเมื่อให้เหตุผลไปงั้นผมนาตาชาและเลสการ์เดียนนะครับผมได้ออกมาเตรียมอุปกรณ์กันที่จะกำจัด Taskmaster เพราะ Taskmaster เนี่ยเป็นศัตรูคนหนึ่งที่มีศิลปะการป้องกันตัวแบบเหนือชั้นมากๆเลยด้วยพลังพิเศษของเขานะครับผมซึ่งระหว่างเตรียมอุปกรณ์กันนะผมเลการ์เดียนก็ได้หยิบอาวุธอุปกรณ์ชนิดหนึ่งมาคือระเบิดมือนะผมเป็นระเบิดมือน้ำแข็งนะผมซึ่งเลการ์เดียนได้มาจากการที่เขาได้ไปขอให้ไอซ์แมนแห่งกลุ่ม X-Men นะครับผมได้มาทำระเบิดนี้ให้เขานะครับผมซึ่งตอนนี้เขาไม่ได้ใช้แล้วเขาเลยให้นาตาชาไว้นะผมซึ่งนาตาชาเมื่อเก็บอุปกรณ์ใส่ในกระเป๋าเรียบร้อยนะครับผมเขาก็ได้เดินทางไปหา Taskmaster นะผมโดยการสืบรอยอารมณ์แบบนักสืบนะผมจึงทำให้ได้หลักฐานชิ้นหนึ่งนะผมซึ่งเป็นนักมวยชาวจีนนะครับผมที่ใช้วิชาหมัดยงชุนนะครับผมนั่นแหละในที่นอนหมดสภาพอยู่และหมดสติอย่างแบบไม่พร้อมจะต่อสู้มากนะผมและมีเศษผ้าติดอยู่ที่มือของนักมวยจีนคนนั้นนะครับผมเป็นผ้าคลุม Taskmaster นะครับผมซึ่งเราจะทำให้รู้ว่า นักมวยจีนคนนี้กับ Taskmaster เคยสู้กันก่อนหน้านี้นะผมนาตาชาจึงสะกดรอยตามต่อไปผมจนพบตัว Taskmaster นะผมเมื่อเห็น Taskmaster นะผม ทั้งสองคนยังไม่เริ่มสู้กันเข้าใจปะต้องคุยกันก่อนไอ้ตามสไตล์ของหนังอ่ะ คุยกันก่อนนะครับผม Taskmaster ได้บอกว่าเขาน่ะไม่ได้เป็นคนไปฆ่าทีชาก้าแต่อย่างใดไม่มีแผนร่วมกับซีโม่เลยเขายังไม่รู้จักเลยว่าซีโม่เป็นใครนะครับผมแต่นาตาชาก็ไม่เชื่อนะผมเพราะว่าหลักฐานมันมัดตัว Taskmaster อย่างเต็มตัวเลยนะผมอาจจะเป็นแผนของซีโม่ก็ได้นะผมที่จะใส่ร้ายป้ายสี Taskmaster นะครับผมทั้งสองคนจึงเริ่มต่อสู้กันนะผมซึ่งช่วงแรกนะผมการต่อสู้ช่วงแรกนะผม Black Widow เหมือนจะได้เปรียบอย่างมากเลยผมด้วย skill จาก Red Room ของเขานะผมและความสามารถของ Taskmaster ยังไม่ทำงานนะตอนนั้นนะผมเพราะเขายังใช้กระบวนท่าของเขายังไม่หมดนะผมเพราะ Black Widow ยังใช้กระบวนท่าของเขายังไม่หมดนะผมจึงทำให้ Taskmaster ยังไม่จับทางได้นะครับผมอะไรประมาณนั้นนะผมและเมื่อสู้ไปเรื่อยๆนะผม Taskmaster ได้หยิบดาบของเขาออกมานะผมแล้วฟันไปที่ตัวของนาตาชาผมเป็นรอยแผลตรงนี้ผมเป็นเขาเรียกว่าเป็นแผลกลางอกเลยนะผมแบบฟันครึ่งไปเลยนะครับผมจึงทำให้กระเป๋าเป้ของเขานะขาดและอุปกรณ์ของเขาก็ร่วงกระจายออกไปหมดเลยนะครับผมและหลังจากนั้นนะผมก็เป็นที่ของ Taskmaster นะมันที่จะเอาคืนนะผมเพราะ Taskmaster ได้ใส่รัวๆเลยผมเพราะเขาได้ก๊อปปี้พลัง กระบวนท่าของ Black Widow มาเรียบร้อยแล้วนะผมคือพลังของ Taskmaster คือการก๊อปกระบวนท่าของคนอื่นอะไรประมาณนั้นนะครับผมใช่เมื่อเสียเปรียบในนี้ผม Taskmaster เลยถีบนาตาชาออกไปผมกระเด็นออกไปจากตึกนะผมและลงไปที่ตรอกตอกหนึ่งนะผมซึ่งเป็นที่แคบมากๆเลยนะผมและได้เปรียบ Taskmaster อีกหนึ่งอย่างนะคือกระบวนท่าของ Black Widow เนี่ยเป็นการต่อสู้แบบมุมกว้างนิดหนึ่งเพราะมีการฉีกขามีอะไรตรงนี้ตามที่เราได้เห็นจากหนังเรื่องก่อนๆนะครับผม แต่ Taskmaster เขาได้ไปก๊อป พลังของใครมาผมเขาได้ไปก๊อปพลังของนักมวยจีนหยงชุนนะผมจึงทำให้ Taskmaster ได้เปรียบมากๆผมเพราะมวยหยงชุนเนี่ยเป็นมวยที่ใช้ที่แคบนะครับผมจึงทำให้เขาได้เปรียบและเอาชนะนาตาชามาได้นะผมและทำให้นาตาชาเนี่ยหมดสภาพการต่อสู้ถึงเกือบตายเลยนะครับผม Red Guardian เลยเข้ามาช่วยทันนะผมเพราะตอนก่อนหน้านี้ผม Red Guardian เนี่ยเขาได้ไปที่บ้านเก่าของเขาเพื่อที่จะไปเอาอุปกรณ์เพิ่มนะผมแต่นาตาชาใจร้อนนะผมจึงมาหา Taskmaster ก่อนจึงทำให้ Red Guardian มาไม่ทันนะครับผมเมื่อ Red Guardian เห็นนาตาชาหมดสภาพการต่อสู้และแบบอิดโรยสุดๆแบบหมดอะไรตายอยากแล้วนะครับผมนาตาชา Red Guardian เลยพานาตาชาไปที่โรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวนะผมคือตอนนั้นนาตาชาสภาพเละมากนะครับผมอารมณ์แบบหมดสภาพการต่อสู้ยังไม่สามารถพูดได้เลยนะผมเมื่อ Red Guardian เห็นสภาพของนาตาชาเป็นแบบนี้นะผมทั้งเป็นเพื่อนทั้งเป็นอะไรด้วยความแค้นนะผมจึงกลับไปล้างแค้น Taskmaster นะครับผมใช่นะผม Red Guardian นะผมได้ไปหา Taskmaster แบบตัวต่อตัวเลยนะผมและท้าต่อสู้กันนะผมด้วยช่วงแรกของผม เลก Taskmaster ดูเหมือนจะเสียเปรียบนะผมเพราะ Red Guardian เนี่ยมีทั้งประสบการณ์มีทั้งอะไรมามากกว่านะผมแล้วก็ได้เปรียบอยู่ในช่วงแรกๆนะผมแต่ก็เป็นแค่ช่วงแรกเท่านั้นนะผมเพราะด้วยความแก่ชราแล้วของลุงเลสนะครับผมจึงทำให้ Taskmaster เนี่ยสวนกลับนะครับผมใช่และก็เป็นจังหวะเดียวที่เขารู้เทคนิคกระบวนท่าของ Red Guardian แล้วนะครับผมจึงทำให้ Taskmaster เนี่ยสวนกลับออกไปได้เลยนะผมแล้วก็สามารถฆ่าลุง Red ตายเลยนะครับผมลุง Red Guardian ได้ตายแล้วนะครับผมโดยการโดนมีดของ Taskmaster แทงทะลุอกนะครับผมใช่นะครับผมแล้ว Taskmaster ก็หนีไปนะผมแล้วก็ยีน่านะผมเมื่อรู้ข่าวว่ามีคดีฆาตกรรมกันเกิดขึ้นนะตึกบริเวณหนึ่งก็คือไอ้ที่ Red Guardian มันตายนั่นแหละนะครับผมยีน่าก็เข้าไปดูสถานการณ์นะผมและเห็นว่าลุงเลสเนี่ยได้ตายแล้วนะผมเขาจึงตัดสินใจจะไปหานาตาชาเพื่อบอกข่าวนี้นะผมเมื่อนาตาชารู้ข่าวนะผมเขาทั้งแค้นเขาทั้งโมโหแบบโมโหหมดอะไรตายอยากมากเลยนะผมแล้วเวลาก็ time skip ไป7เดือนนะผมหลังจากเหตุการณ์นั้นนะผมนาตาชานะผมเขาหายดีก่อนนะประมาณสัก3เดือนแล้วเขาหายดีนะผมแต่เขาได้ไปที่จีนมานะผมใช่นะผมและเขากลับมาที่โซเวียตอีกครั้งนะผมเยลีน่าถามเขาว่าเขาไปไหนมานะผมแต่ นาตาชาก็ได้บอกว่าเขาได้ไปที่จีนมาแล้วก็ไปอะไรสักอย่างเนี่ยผมซึ่งมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับผมเยลีน่าบอกว่าเราได้เตรียมตัวพร้อมและอุปกรณ์เราพร้อมทุกอย่างแล้วนะผมพร้อมที่จะไปหา Taskmaster นะที่เดิมแล้วนะผมแล้วเขาได้ส่งสารท้ารบไป หา Taskmaster นะครับผมซึ่งจริงๆ ถ้าผมเป็น Taskmaster กูก็จะไม่มาแล้วครับผมเพราะว่าผ่านไป 7 เดือนมันน่าจะเตรียมตัวอะไรกันบ้างแล้วผมกูเป็น Taskmaster ในกูหนีนะเอออะไรประมาณนั้นก็แล้วแต่ตามสไตล์ของหนังนะครับผมเออ Taskmaster มาที่ตึกเดิมนะครับผมใช่นะผมและช่วงแรกครับผมนาตาชากับเยลีน่านี่ใส่ยับเลยนะผมเพราะนาตาชาได้ไปเรียนมวยมาจากที่จีนอย่างหนึ่งครับผมไม่ใช่ยงชุนไม่ใช่ไทเก๊กนะครับผมแต่เป็นเรียนหมัดเมามานะครับผมใช่นะผมเรียนหมัดเมาซึ่งเพื่อนๆอาจจะรู้ดีว่าหมัดเมาเนี่ยเป็นศิลปะการต่อสู้ที่แบบคาดเดาไม่ได้เลยนะผมเพราะเป็นการโจมตีแบบเหมือนคนเมาแบบมั่วๆนะผมจึงทำให้ความสามารถของ Taskmaster ไม่ทำงานนะครับผมจึงทำให้ Taskmaster เนี่ยแพ้แบบโอ้โหแบบเสียเปรียบสุดๆนะครับผมเพราะว่าทั้งโดนทั้งหมัดเมาของนาตาชาไปด้วยแล้วก็โดนการลุมของเยลีน่าไปด้วยผมแต่หลังจากนั้นนะผม Taskmaster ได้ก๊อปกระบวนท่าของเยลีน่ามาผมและทำการแทงเยลีน่านะผมแต่ยังไม่โดนจุดสำคัญจึงทำให้เขาไม่ตายนะผมจึงทำให้เยลีน่าแค่หมดสภาพการต่อสู้ไปเฉยๆและเสียสติออกไปนะครับเมื่อนาตาชาเห็นแบบนั้นนะผมเขาจึงโกรธมากจึงใช้กระบวนท่าหมัดเมาเขาเนี่ยโจมตีไปเรื่อยนะผมโจมตีไปเรื่อยนะผมจนกระทั่งแบบว่า Taskmaster เนี่ยจับทางของหมัดเมาของนาตาชาออกนะผมซึ่งหมัดเมาจริงๆมันคือไม่ต้องคิดอะไรนะผมแต่นาตาชาด้วยความที่เขาฝึกในโปรแกรม Red Room มานะผมเขาต้องมีการคิดกระบวนท่าว่าเขาจะต่อยแบบนี้นะผมจึงทำให้เขาเหมือนหมัดเมาที่ไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับผม Taskmaster จับทางถูกนะผมและแก้ทางนะครับผมใช่จึงทำให้นาตาชาเนี่ยโดนฟันที่ไหล่ครับผมจนแบบเป็นบาดแผลหนักเลยนะครับผมจึงทำให้แขนซ้ายเขาเนี่ยใช้การไม่ได้เลยนะครับผมคือแบบแขนซ้ายเขาไม่ใช่ขาดไปเลยทีเดียวนะผมแต่แบบขยับแล้วมันจะเจ็บมากๆเลยผมนาตาชาเมื่อเห็นงั้นเสียเปรียบสุดๆเขาได้โดน Taskmaster ถีบนะครับผมและลงไปนอนกับพื้นนะฮะแล้ว Taskmaster จะหยิบดาบของเขานะผมจะขึ้นมาแทงนะผมแต่นะครับผมนาตาชาได้เหลือบไปเห็นระเบิดของเขานะครับผมที่หล่นออกจากกระเป๋าเป้ตอนการสู้ครั้งแรกของเขาเลยนะผมใช่เป็นระเบิดน้ำแข็งที่ไอซ์แมนช่วยการ Red Guardian ในการสร้างขึ้นมานะครับผมใช่ครับผม Taskmaster กำลังกระโดดเข้ามาเพื่อที่จะแทงนาตาชาปิดฉากสุดท้ายนะครับผมแต่นาตาชาได้กลิ้งกระตัวแล้วหยิบระเบิดมาปลดสลักระเบิดแล้วฟิ่งเข้าไปนะผมหา Taskmaster และระเบิดก็ทำงานขึ้นนะผมจึงทำให้ระเบิดน้ำแข็งทำงานนะผมอารมณ์ก็จะเหมือนแบบ ice wall ใน Free Fire อะไรประมาณนั้นผมแต่อันนี้เป็นการแช่แข็งของ Taskmaster ทั้งตัวเลยนะผมทำให้ Taskmaster เนี่ยแพ้ไปเลยนะผมนะครับผมซึ่งนาตาชาด้วยความตกใจกระวนกระวายเพราะเยลีน่าเนี่ยโดนแทงแล้วหมดสติไปนะผมเขาได้ไปกอดแบบเหมือนอารมณ์แบบ ยังไงแบบหยิบเหมือนร่างของเยลีน่าขึ้นมานะผมซึ่งยังไม่รู้ว่าตายหรือเปะยังไม่ตายหรือตายนะครับผมนั่นแหละ นาตาชาก็ได้บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่ได้คิดว่าเยลีน่าเนี่ยเป็นคู่แข่งเลยแต่เขาคิดว่าเยลีน่าเนี่ยเป็นพี่น้องด้วยซ้ำนะครับผมเมื่อเยลีน่าเห็นได้สติขึ้นมาแล้วได้ยินที่สิ่งที่นาตาชาพูดพอดีนะผมเขาจะบอกว่าเขาคิดแบบนั้นเหมือนกันนะผมและทั้งสองคนก็ได้โอบกอดกันนะผมแล้วก็ได้พากันเดินออกไปจากตึกตึกนั้นนะผมแล้วก็เป็นการจบของหนังเรื่องนี้ผมแต่นาตาชาลืมอะไรไปอย่างหนึ่งหรือไหมครับผมนาตาชาลืมดูว่า Taskmaster ตายหรือยังนะผมหลังจาก Taskmaster โดนแช่แข็งนะผมเขาก็ได้ขยับตัวในน้ำแข็งนะจึงทำให้เรารู้ว่า Taskmaster เนี่ยยังไม่ตายแน่นอนนะผมและมีบทแน่นอนในหนังภาคหน้าๆนะครับผม ก็จบไปแล้วผมสำหรับBlack Widow ในสไตล์ของ BCU นะครับผมนั่นแหละครับผม และ end credit ของหนังเรื่องนี้ก็คือกล้องจะซูมไปที่ชุดเกราะของ Iron Man เป็น Mark 42 นะผมเป็นตัวแค่แบบเป็นตัวชุดเกราะแล้วก็มีหน้ากากนะผมนะครับผมซูมไปที่ปฏิกรณ์อาร์คนะผมและตอนท้ายนี่ผมปฏิกรณ์อาร์คอันนั้นมีแสงขึ้นมานะครับผมจึงทำให้เรารู้ว่าแม่งต้องมี Iron Man แน่ๆเลยนะผมไม่ใช่ว่าโทนี่สตาร์คหรือเปล่าอาจจะเป็นไม่ใช่โทนี่สตาร์คอาจจะเป็นลูกสาวของโทนี่สตาร์คหรืออาจเป็นใครก็ได้นะผมตามความคิดของกู เพราะนี่มันคือ BCU Beat Cinematic Universe นะครับผม นั่นก็จบไปแล้วผมสำหรับเรื่องราวของ Black Widow ที่ผมเอามา spoil ให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับผมซึ่งเรื่องราวมันจะมีต่อไปเยอะเลยนะครับผมใช่นะผมโอเค ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมการ spoil ของผมอาจจะแบบพูดติดๆขัดๆไปบ้างนะผมไม่ค่อยชอบไม่ค่อยเก่งเรื่อง spoil สักเท่าไหร่ครับผมเอาเป็นว่าเจอกันในคลิปหน้านะครับผม